เริ่มเปิดตัว POCO M3 Pro 5G วันที่ 19 พฤษภาคมนี้ พร้อมเผยภาพเรนเดอร์ เริ่มเปิดตัว POCO M3 Pro 5G วันที่ 19 พฤษภาคมนี้ พร้อมเผยภาพเรนเดอร์ เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาทาง POCO ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนสเปคคุ้มค่าราคาประหยัดรุ่นใหม่ อย่าง POCO M3 ไปแล้วนะครับ ล่าสุดทาง POCO ก็เตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ ที่มีการเชื่อมต่อแบบ 5G มาให้ด้วยครับ นั่นก็คือ POCO M3 Pro 5G ซึ่งจะเปิดตัวในวันที่ 19 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ครับ โดยบัญชี Twitter ทางการของ POCO อย่าง @POCOGlobal ได้โพสต์ภาพกำหนดการเปิดตัวของ POCO M3 Pro 5G ที่จะจัดขึ้นเป็นแบบออนไลน์ พร้อมข้อความที่ระบุว่า ระวังการเปิดตัว POCO อีกครั้งกำลังจะมาถึงคุณแล้ว #POCO M3 Pro 5G กำลังมาแรง ใครพร้อมมากกว่านี้ คอยติดตามวันที่ 19 พฤษภาคมนี้ เรากำลังนำคุณ #More Speed More Everything ครับ นอกจากนี้ทางอีชานอากาวาลยังได้เผยภาพเรนเดอร์ของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ ที่มีงานดีไซน์สไตล์เดียวกันกับ POCO M3 ที่มาพร้อมสีสันตัวเครื่องด้วยกันทั้งหมด 3 สีคือ สีดำ สีเหลือง และสีน้ำเงินครับ และยังได้เพิ่มลูกเล่นบริเวณมุมกล้อง และยังได้เพิ่มลูกเล่นบริเวณโมดูลกล้องให้ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ มีหน้าจอแบบเจาะรูเพื่อใส่กล้องหน้า พร้อมเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือที่ปุ่ม power นอกจากนี้ยังมีข้อมูลของสเปคที่อ้างว่าสมาร์ทโฟนรุ่น POCO M3 Pro 5G อาจจะมีหน้าจอขนาด 6.5 นิ้ว Full HD Plus ความคมชัดระดับ 1080 คูณ 2400 พิกเซล เจาะรูที่หน้าจอเพื่อใส่กล้องหน้า รองรับอัตรา refresh rate 90 Hz ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity 700 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัว ที่มีความละเอียด 48 ล้าน 8 ล้าน และ 2 ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 22.5 วัตต์อีกด้วยครับ เอาละครับ คราวนี้เราก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าจะมีสเปคทั้งหมดเป็นยังไง และจะมีราคาที่คุ้มค่าเหมือนกับรุ่นก่อนหรือไม่นะครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ